ก็อันนี้จะเป็น สวนหลังบ้านนะครับ ผมห้องครัวก็จะอยู่ตรงสวนหลังบ้านเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ สวยงามมากครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับที่สร้างอยู่นอกตัวบ้านนะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ แขกนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลจันดุมอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมบ้าน หลังหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านที่สร้างนานแล้วครับ แต่ไม่ได้มารีวิวบ้านครับ มารีวิวห้องครัวนะครับ นอกตัวบ้านนะครับ ซึ่งเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนนะครับ ที่ชอบบรรยากาศ ห้องครัวที่อยู่ภายนอกตัวบ้านนะครับ ภายใต้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เป็นห้องครัวที่มีขนาดใหญ่มากครับ แต่อยู่หลังบ้านนะครับ ก็อันนี้จะเป็น สวนหลังบ้านนะครับ ผมห้องครัวก็จะอยู่ตรงสวนหลังบ้านเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศสวนหลังบ้านนะครับร่มรื่นมากครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปยังตัวของห้องครัวนอกตัวบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัวที่ต่อเติมออกมาจากตัวบ้านนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่4เมตร20 ลึก 13 เมตรนะครับ จะมีทั้งห้องครัวและห้องเก็บของนะครับ ส่วนพื้นที่ห้องครัวก็จะมีขนาดอยู่ที่6คูณ4เมตร20นะครับ ตรงนู้นนะครับ ถึงประตูตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ไปดูภายนอกก่อน อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวกับห้องเก็บของโดยเฉพาะเลยนะครับ จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ อยู่ใต้แท้งเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ห้องนี้สวยมากครับ ห้องน้ำห้องตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องครัวก่อนครับ ห้องครัวก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ สูง2 เมตรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นห้องครัวภายนอกนะครับ ว้าว เปิดไฟก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับที่สร้างอยู่นอกตัวบ้านนะครับ ว้าว สวยไหมครับท่านผู้ชม มีขนาดอยู่ที่6คูณ4เมตร20นะครับ ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์รอบห้องครัวเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นหินแกรนิตนะครับท็อปปิ้งนะครับ ขอบก็จะลบมุมนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้เป็นท็อปปิ้งของเคาน์เตอร์นะครับ เราดูครับท็อปปิ้งก่อนนะครับ สวยมากครับ นี่เป็นหัวแก๊สนะครับ ต่อไปดูส่วนของหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับมีมุ้งลวดพร้อมนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับท่ามกลางสวนเลยครับสวยงามมากครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของด้านหน้าเคาน์เตอร์นะครับอันนี้เป็นบานลิ้นชักนะครับ อันนี้เป็นบานซิงค์เดี่ยวนะครับ ทุกอย่างเป็น UPVC หมดเลยนะครับ บานซิงค์นะครับ บานซิงค์คู่บานซิงค์คู่เก็บข้าวของนะครับ รอบเลยนะครับ สวยงามครับผมอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ อยู่ใจกลางห้องเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวนอกตัวบ้านนะครับสวยงามมากครับ โคมไฟก็เป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับ ขนาด4นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของนะครับ จะเป็นประตู UPVC นะครับขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับ เข้าไปก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับโอ้สุดยอดเลยครับ ว้าวแค่ห้องครัวก็ใหญ่กว่าบ้านผมแล้วนะครับ นำไปเป็นไอเดียได้นะครับผม ต่อไปเราไปดูห้องน้ำใต้ถังน้ำกันนะครับ เป็นประตู UPVC ขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ สวยงามมากครับมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ ชักโครกแบบวันพีซนะครับ เคาน์เตอร์นะครับอ่างอาบน้ำแบบชนิดบนเคาน์เตอร์นะครับ กระจกนะครับ ก็มีบล็อกแก้วนะครับรอบเลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็น แทงน้ำนะครับ มีไฟด้วยครับ พัดลมดูดอากาศนะครับ อันนี้จะมีขนาดอยู่ที่3เมตร20คูณ2เมตรนะครับ50นะครับ ประมาณนี้นะครับ3เมตร20คูณ2เมตร50นะครับ อันนี้เป็นส่วนของพื้นที่ของห้องน้ำนะครับ เป็นกระเบื้องขนาด40คูณ40นะครับ กระเบื้องกันลื่นนะครับ อ่างอาบน้ำนี้อยู่ที่180นะครับ ก็เป็นคิ้ว PVC นะครับ นี่เป็นบันไดขึ้นไปที่ หอคอยพักน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของอีกเช่นกันนะครับ เกี่ยวกับพวก อุปกรณ์สวนนะครับ นี่ครับผม ว้าว สวยงามครับ วันนี้เราก็มารีวิวนอกเหนือจากบ้านบ้างนะครับ เป็นห้องครัวแบบอยู่นอกตัวบ้านนะครับ ดูบรรยากาศสวนนะครับ บรรยากาศห้องครัวอีกที่หนึ่งนะครับ สวยงามครับ โอ้สุดยอดเลยครับ มีสวน เดินเล่นด้วยนะครับ อันนู้นก็ เป็นฟาร์มบัวนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างของห้องครัวนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับผมใหญ่มากครับใหญ่กว่าบ้านผมอีกครับ อันนี้ก็มารีวิวห้องครัวแบบอยู่ นอกตัวบ้านนะครับสวยงามมากครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ